กรมทหารราบที่ สิบสาม ได้ส่งมอบบ้านนะคะให้กับทหารกองประจำการในพื้นที่อำเภอวาริชภูมินะคะจังหวัดสกลนครเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือภาพของการส่งมอบบ้านค่ะให้กับพลทหารคงมั่นขาวขันตามโครงการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านให้กับทหารกองประจำการที่บ้านน้อยขุนไกรตำบลคำบ่ออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครตามที่พันเอกจักรพงษ์โพนาแคผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม ค่ะได้จัดให้น้องพลทหารคงมั่นโดยมีหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่สองจังหวัดอุดรธานีและส่วนราชการในพื้นที่ไปเข้าร่วมในการมอบบ้านในครั้งนี้ด้วยถือว่าเป็นการดำเนินงานตามนโยบายของกองทัพบกนะคะซึ่งหน่วยเองเนี่ยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐภาคเอกชนกลุ่มนักธุรกิจและผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมบริจาคโดยกำลังพลที่ได้รับการช่วยเหลือการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านก็เป็นกำลังพลที่ทางบ้านเนี่ยมีรายได้น้อยแต่น้องเองก็มีความประพฤติดีนะคะมีทัศนคติที่ดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ไม่เคยมีส่วนร่วมไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดใดๆเลย ทางนี้ก็เพื่อเป็นการดูแลเรื่องของสวัสดิการความเป็นอยู่เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารกองประจำการและพัฒนาคุณภาพชีวิตของกำลังพลและครอบครัวให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีขวัญกำลังใจค่ะในการทำความดีทำให้พลทหารคงมั่นขาวขันพร้อมทั้งครอบครัวผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่มีความรู้สึกปลื้มใจและดีใจเป็นอย่างมากค่ะ